ทำคลิปให้น่าสนใจด้วยการใส่คำบรรยายใต้คลิปง่ายๆนะครับ สวัสดีครับลุงจอห์นชาวไร่นะครับ ก็คลิปนี้ลุงจอห์นจะมาสอนเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใส่คำบรรยายที่เป็นตัวอักษรวิ่งอยู่ใต้คลิป โดยเป็นคำพูดของเราเหมือนที่ลุงจอห์นพูดอยู่ตอนนี้ ด้วยวิธีง่ายๆ โดยการใช้แอป capcut นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ลุงจรเลือกจะไปใส่คำบรรยายในแอป capcut นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกเพื่อนๆก็เปิดแอป capcut ขึ้นมา แล้วกดไปที่โปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปที่เราต้องการจะใส่คำบรรยายใต้ภาพนะครับลุงจรเลือกเป็นคลิปนี้ติ๊ก แล้วก็เพิ่มเป็น HD แล้วก็กดเพิ่มนะครับ เข้ามาอันดับแรกในการทำงานนะครับ ให้ตัดลายน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ กดจิ้มไปแล้วก็กดลบทิ้งนะครับ มาฟังเสียงคลิปดูนะครับเพื่อนๆ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น วิธีใส่คำบรรยายในวิดีโอให้เพื่อนๆดูที่แถบด้านล่างนะครับ เลื่อนมาจะมีคำว่าคำบรรยายอยู่ให้กดเข้าไปครับ ส่วนนี้จะเป็นการเลือกภาษาติ๊กไปเราจะเลือกเป็นภาษาไทยเราก็ติ๊กเป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดย้อนลงมา เสียงที่เราจะใช้บรรยายก็เป็นเสียงจากวิดีโอ เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ส่วนรูปแบบตัวอักษรถ้ามีคำว่าโปรเพื่อนๆก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันต้องเสียเงินนะครับ ให้มาหาตรงที่ไม่มีคำว่าโปรพวกนี้นะครับสมมติว่าลุงจอนจะเอารูปแบบนี้ให้ติ๊กติ๊กเสร็จแล้วก็กดคำว่าสร้าง ก็รอระบบทำการสร้างคำบรรยายให้เรานะครับ ทีนี้มากดฟังดูนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงด้านล่างนะครับ มันจะมีคำบรรยายที่เราพูดอยู่นะครับ ลองกดเล่นไปครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครับเพื่อนๆ นี่ก็คือการสร้างคำบรรยาย เป็นคำพูดของเราโดยจะเป็นอักษรตัวอักษรเป็นคำวิ่งอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ไขสีตัวอักษรรูปแบบตัวอักษรได้โดยกดเข้าไปที่จิ้มไปที่ตรงนี้นะครับ รูปปากกา กดเข้าไปครับ เราก็จะสามารถใช้รูปแบบตัวอักษรได้ เลือกฟอนต์ได้ สมมติว่าลุงจรจะเอาเป็นภาษาไทยก็กดภาษาไทยตรงนี้นะครับ ฟอนต์ก็ใช้เป็นที่เราชอบนะครับ ลองกดมา แล้วก็สไตล์จะให้เป็นแบบไหน เราจะเอาเป็นตัวหนังสือแบบไหน เป็นสีอะไรเราสามารถเลือกได้นะครับ หรือว่าเป็นตัวทึบแบบนี้นะครับเอฟเฟกก็จะเป็นรูปแบบตัวอักษรคำว่าโปรก็ไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้ฟรีได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกเสร็จแล้วก็กดถูกนะครับ อย่าลืมเช็คว่าเขาเขียนถูกต้องไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยจิ้มที่ตรงนี้นะครับ เพื่อไปแก้ไขนะครับ ถ้าถูกแล้วก็กดเครื่องหมายถูกปึ๊บเสร็จนะครับ ลองเล่นดูนะครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครับเพื่อนๆ
เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้คำบรรยายในวิดีโอง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ จะนำไปใช้ก็กดส่งออก แล้วก็นำไปใช้ได้เลย ก็เป็นวิธีใส่คำบรรยายในวิดีโอง่ายๆ ด้วยแอป CapCut นะครับ จริงๆ ระบบก็จะมีให้ใส่คำบรรยายอัตโนมัติขึ้นมาให้ติ๊กเวลาเราอัปโหลด แต่ว่าบางทีเขาก็จะไม่ขึ้น เราก็เลือกใส่คำบรรยายเองได้เลยนะครับ จะทำให้ลดการพูดที่ไม่ชัดเจน คนก็จะอ่านเป็นตัวหนังสือได้นะครับ ลุงจอห์นเอามาฝากนะครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ลุงจอห์นชาวไร่นะครับ สวัสดีครับ